เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากาหารให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
ด้วยความตั้งใจปีที่แล้วได้มาร่วมกิจกรรม กับญาติโยม องค์การบริหารส่วนตำบล ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์เด็กเล็กทั่วไป ในตำบลของเรา คณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมาธรรมยุต มีกองทุนเล็กๆอยู่ พอถึงวันเด็กก็อยากจะทำบุญอยากจะ ร่วมกิจกรรมหลายๆที่หลายๆแห่งหลายๆตำบล ห้วยแถลงก็เป็นอำเภอหนึ่งที่ทางคณะสงฆ์ตั้งใจ โดยเฉพาะในงานสาธารณสงเคราะห์ งานศึกษาสงเคราะห์คณะสงฆ์ก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว ปีนี้ก็ได้มาร่วม โดยเฉพาะได้มาเห็นผู้หลักผู้ใหญ่นายกท่านผู้อำนวยการ ผู้ดูแลศูนย์ญาติโยมทั่วไป ร่วมกับเด็ก ซึ่งปีนี้เรียกว่ายิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วจัดอยู่ข้างในมันก็แคบๆมาตอนนี้มันอลังการเลยหอประชุมตรงนี้ ต้องขออนุโมทนา ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนายก ให้ผู้อำนวยการทุกโรงเรียนผู้ดูแลศูนย์เด็กเล็กทุกศูนย์ นี่เป็นจุดสำคัญเลย เพราะว่าความเสื่อมความเจริญของบ้านเมืองชุมชนศาสนา ฝากไว้กับเด็กเรา หกสิบเจ็ดสิบอยู่ไม่กี่ปีหรอกโยม ต่อไปก็มอบส่งให้ลูกหลาน ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขความมั่นคงของชุมชนจะเกิดขึ้น ก็อาศัยความรักความสามัคคีความเสียสละความเมตตากรุณาต่อกัน แล้วก็ทำความดีต่อกันตามหลักธรรมในทางพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ขอเป็นกำลังใจ ให้คณะผู้บริหารองค์กรองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดี สถานศึกษาก็ดีศูนย์เด็กเล็กก็ดี หลวงพ่อขอเป็นกำลังใจปีหน้ามาใหม่ก็แล้วกันถ้ามีอะไรจำเป็นให้บอกทางคณะสงฆ์ เท่าที่ช่วยได้มีกองทุนอยู่เล็กๆก็พยายามที่จะทำต่อไป ด้วยอำนาจด้วยกุศลจิตที่พวกเราท่านทั้งหลายที่จัดงานในวันนี้ โดยเฉพาะเป็นกุศลจิตที่จัดทำขึ้น เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อเด็กเพื่อเยาวชน เป็นเรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นแล้ว ด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น จงมารวมกันกับ บารมีธรรมสัพพธรรมของพระรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ดลบันดาลให้พวกเราท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ เป็นผู้มีความสุขทางกายมีสุขภาพใจ มีสุขภาพใจแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืน และขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพจิตดี มีความสุขกายมีความสบายใจมีความสุขความเจริญสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต เจริญรุ่งเรืองโดยทั่วถึงกันทุกคนทุกท่านเทอญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากาหารให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่ อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน